ดิฉันอายุ สี่สิบแปด ปี ไม่มีมดลูก ไม่มีรังไข่ แล้วก็เป็นโรคเบาหวานนะคะ ไม่มีอะไรกับผู้ชายมา สาม ปีแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ดิฉันมีแฟน เขาเนี่ยไปฉีดน้ำมันมะกอกมา พอมีกิจกรรมกันมันเข้าไม่ได้ มันเจ็บ กลัวว่าช่องคลอดจะฉีกขาดนะคะ ก็เลยใช้เจลหล่อลื่น แต่มันก็ไม่หายค่ะ มันก็ยังเจ็บจนหมดอารมณ์ไปเลยค่ะ เป็นมาแบบนี้ในหนึ่งปีแล้ว แฟนก็เลยขอไปใช้บริการนอกบ้าน ก็ต้องทำใจ เพราะว่าเราเองก็ให้ความสุขเขาไม่ได้ แฟนเองก็เครียดอยากจะเอาน้ำมันมะกอกออก ต้องไปที่ไหนคะ และใช้เงินเท่าไหร่ เห็นไหม ไปฉีดมาแล้วมันก็มีปัญหาตามมาหลายอย่างค่ะคุณหมอ
อืมก็คือมันใหญ่นะคะแล้วมันก็จะไม่
อื ม
อ่าฟังก์ชันหรือหน้าที่จะลำบากเพราะมันใหญ่ก็เข้าไม่ได้หรือบางทีก็ฝ่ายชายเองก็จะไม่ถึงจุดสุดยอดด้วยนะคะเพราะว่า
อืม ค่ะ
มันกลายเป็นเจ็บทั้งสองฝ่ายดังนั้นข้อที่หนึ่งก็คือไปพบแพทย์นะคะศัลยแพทย์นะคะ
อืม
อ่าเขาก็จะมีการแก้ไขผ่าตัดแก้ไขนะคะ
ค่ะ
อันที่สองก็คือฝ่ายหญิงนะคะฝ่ายหญิงก็จะต้องแก้ไขเนื่องจากไม่มีฮอร์โมนเหลืออยู่เลยนะคะตัดมดลูกและรังไข่ก็ต้องไปพบแพทย์เพื่อตรวจดูนะคะว่าช่องคลอดเนี่ยมันตีบ
อื มๆ ค่ะ อา
มันฝ่อห รือมันตื้นแค่ไหนนะคะจะสามารถแก้ไขโดยวิธีใดบ้างนั่นคือต้องแก้ทั้งสองฝ่ายค่ะงานนี้ก็คือฝ่ายหญิงก็จะมีปัญหาเรื่องของฮอร์โมนนะคะฮอร์โมนเพศ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
หมดจากการผ่าตัดนะคะแล้วก็ช่องคลอดก็จะห่อจะฝ่อจะห่อเหี่ยวลงไปนะคะก็ทำให้เจ็บนะคะเนื่องจากว่าปกติช่องคลอดที่มีฮอร์โมนเนี่ยก็จะมีรอยย่นและยืดได้นะคะยืดได้หดได้ยืดได้สองเท่าทีเดียวนะคะคือคุณผู้หญิงหลายคนมาตอนนี้มีความกลัวกันมากเนาะต่างเรื่องหนึ่งคือกลัวมดลูกต่ำอเมริก็บอกว่า
อืม ค่ะ อา ค่ะ
แล้วทำไมคุณถึงคิดว่าต่ำก็มือใส่เข้าไปก็เจอปากมดลูกอ๋อต้องเจอสิคะเพราะว่าช่องคลอดผู้หญิงเจ็ดเซนเองอะค่ะเอาแล้วทำไมมีเพศสัมพันธ์ได้มันยืดสองเท่าค่ะ
<chuckles> ค่ะ อืม อืมๆ
นะสรุปว่านะคะคุณผู้หญิงที่มีฮอร์โมนช่องคลอดมันจะเป็นรอยย่นนะคะเหมือนกับพรมนะคะพอยืดเนี่ยมันก็จะยืดได้สองเท่าทีเดียวนะคะและเวลาเราไม่ยืดเราไม่ได้มีเพศสัมพันธ์เวลามือใส่การคลำเจอเจ็ดเซนเจอปากมดลูกนี่ถือว่าไม่ตื้นไม่ต่ำนะคะคือธรรมดาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คืออะไร